สวัสดีครับ เจอกันอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ ที่นี่คือบ้านโบราณบางโตนด เราจะมาย้อนตามรอยละคร เป็นละครย้อนยุคของช่องวัน ซึ่งเป็นสถานที่ใช้ถ่ายทำฉากเมื่อบ้านของคุณปู่คุณย่า แล้วก็คุณเพียร ในปีพุทธศักราช 2463 ย้อนไป 100 ปีนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมีความคลาสสิกความเก่า แต่ว่าสภาพบ้านยังดูดีอยู่ ซึ่งเนื้อเรื่องนั่นก็คือ คุณพีทเนี่ยย้อนยุคเข้าไปในปี 2463 เพื่อไปหาคุณทวดของตัวเองโดยบังเอิญนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามดูนะครับ ไปย้อนดูว่าละครเป็นยังไง แต่วันนี้เราจะมาพาไปชมภาพต่างๆ ภายในที่รับรองก่อนเป็นที่แรกนะ แล้วจากนั้นก็จะพาไปดูบ้านหลังต่างๆ ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำ เชิญครับ
อยู่ห้องไหนพี่
นี่ไง ฟ้าประดิษฐ์
โอ้ ตะ เราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง
มา ตามมา ตามมา
บอกครับก็รู้ครับนี่คือห้องน้ำครับ
เปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ อือหือ นี่ครับสำหรับคนที่ปวดแข้งปวดขา ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นสัดส่วนเนาะ แล้วก็แวบเราแอบมาดูมีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องอาบน้ำเนาะเป็นบรรยากาศบ้านไม้ นี่คือการตามรอยละครทางช่องวันใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
รักแรกพบ
หนังเรื่องรักแรกพบเขาก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำที่นี่ ตรงนี้เขาชื่อว่าอะไรนะ
บ้านโบราณบางตะโนด
อืมครับคืนนี้เราจะพักกันที่นี่ใช่ไหมพี่ต่อย
พักกันที่นี่หนึ่งคืนนะ
พี่ต๋อง พักที่นี่หนึ่งคืน
แล้วพรุ่งนี้เช้าหลังจาก ทานอาหารเช้าเสร็จ ตอนเราทานอาหารตรงริมแม่น้ำเนี่ยนะ
อืม
เสร็จแล้วก็จะมา เปลี่ยนชุดถ่ายภาพ
อื
ที่บ้านที่ใช้เป็นฉากถ่ายทำในละคร
ม โอ้โหเนี่ยเป็นอะไรที่อยาก
เออ ใส่ เปลี่ยนเป็นชุดย้อนยุค
ย้อนยุคทุกคนเลยต้องได้ใส่
นะ ใครเตรียมมาก็ตามสะดวก
ปาด
เสร็จแล้วเรา เช็คเอาท์ออกจากที่นี่เราจะพาไปเที่ยวอีกหลายที่นะ
โอ้ครับงั้น
จะเป็นที่ไหนติดตามชม
ครับผม
การ
ครับผมใช่
เจมส์จิกับแต้ว
อ๋อ
หลายเรื่องแล้ว
ก็คือตัวนี้เป็นก็คือเราเป็นสตู
ตั้งแต่เอ๊ะบางประการ
ก็ไม่
ให้เช่าไม่เชิงสตูเนาะ
ใช่สตูเราเป็นบ้านจริงเลย
ครับผม
เราเป็นบ้านจริงเรายกบ้านโบราณจากในกรุงเทพมาครับ
ครับ
อย่างหลังเนี้ยยกมาจากสีลม
อืมเป็นบ้านที่ยกมาจากสิ
เป็นบ้านโบราณจากสีลมเลยเขารื้อขายบ้านทิ้ง
โอ้ ครับ แต่ละหลังนี้ก็มีมูลค่า
มาเนี่ยอยู่สีลมซอย13
อ๋อเนี่ยรื้อมาจากตรง
รื้อมาจากสีลม
โอ้ สุดยอดเลยหลังนี้นะฮะ
หลังนี้ผมว่าจะเป็นแขกชื่อคุณรามีอาปิเล่ ซึ่งมาอยู่เมืองไทยสมัยรัชกาลที่6อ่ะ มาเป็นคนสร้างวัดแขกสีลมสมัยโน้นเลย
อืม อ๋อครับ
เป็นนักธุรกิจชาวอินเดียลูกหลานก็ยังอยู่นะ
โทษฮะสอบถามเนี่ยกี่ล้านครับหลัง
หลังนี้ไม่ถึงล้าน
ครับ ฮะ
ไม่ถึงล้านเขาขายไม้ทิ้งเลย
อ๋อเฮียก็เลยต้องเอามา
ไม่ ขายให้โรงไม้
อ๋อ
แล้วโรงไม้ประกาศขายเลย
โอ้
โรงไม้ไม่ต้องรื้อเลยให้เรารื้อแทน
โอ้ครับ
เราไปเห็นแล้วเราก็เลยรื้อมาแล้วก็
อืมอืมอืม
ยกมาทำ
อ้วนไหม
อืมทำเป็น renovate ใหม่หมดเลยนะฮะ
รีโนเวทเลยก็คงของเดิมเอาไว้
ครับผม
ซะส่วนใหญ่เป็นหลัก
คือเราต้องมีแบบมีแปลนของเราไปร่างสคริปต์
ไม่เลยต้องยกต้องถอดแบบมาเลย
โอ้
ก่อนจะรื้อต้องให้ช่างทำแบบของเขามาเลย
อืม
การเป็นบ้านแต้ว สมัยรัชกาลที่5
อืม
ค่ะ
เป็นบ้านแต้ว
ก็จะไปเน้นถ่ายข้างบน
แล้วก็ไม่มีงานแต่งงานแต้วกับเจมส์จิเนี่ย
อืม
แล้วเรือนนู้นเป็น เป็น จวนผู้ว่า
อื
เจมจิ
ม
ขโมยเป็นเรือนหอขโมยเป็นเรือนหอ
อ๋อ อ๋อที่ว่าขึ้นไปถ่าย
นะฮะ
อันนี้คือบ้านของเก่ายกมาทั้งหลังใช่ไหมแล้วมา
ยกมาทั้งหลัง
เขามีสัตว์เขา
ประกอบ
ใช่
มีสัตว์อยู่
แยกมาแล้วมาประกอบ
เดิมๆเลยนะกระจกสีของเดิมเลยนะ
คนเดินอยู่ข้างบนมาเลยเหรอ
เขาเรียกว่าชะลอ
อืมจะลอง
เขาเรียกว่าชะลอป่ะ
นี่เป็นไงพี่ต๋องสวยไหม
อันนี้เสาไม้สักเลยนะคะเนี่ย
โอ้สวยครับ
ฮะ
เสาไม้สัก
เพราะว่า
อืม
เลยเนี่ย
เสาแดงเสา
ชอบ
เหรอไม่ใช่ไม้สักเหรอคะ
ไม่ใช่แดงไม่ใช่สัตว์
อืมแต่เขาขัดเงาแล้ว
ชอบ บ้านเก่าคือรักษารูปทรงไว้ได้อย่างดีเลย
อืม นี่เฮียเขาบอกว่าเฮียไปซื้อมาจากวัดแขกคนที่สร้าง
คนที่สร้างวัดแขกสีลม
วัดแขกสีลมเลยเออเป็น
สีลม
ก็ใกล้ๆนี้
แขก บ้านหลังนี้เป็นของแขกนะ
สีลมกรุงเทพฮะ
อ๋อหนูรู้สึกว่าผ่านมา
เขายกมาทั้งหลังเลย
เนี่ย
คือเอามารีโนเวทใหม่
มาแล้วก็เอามา renovate ใหม่เพิ่ม
เอาไม่
อืม
เติมอืม
ว่าชุดอะไรเนี่ย
เป็นชุด
เรียกว่าชุด
สมัยรหกแหละ
สมัยรหกฮะ
สมัยรหกอะค่ะมัน
สมัยรหกคือมีเครื่องทรงเพิ่มเติม
ผสมกับแกสบี้
คือนอกจากแขนหมูแฮมรห้ามาก็มายุคมานี้
ใช่ มันจะออกมาประมาณแกสบี้
นะฮะ
มีการผสมของแกสบี้ใช่
ใส่โชคใส่
อืม
ใช่
สุดยอด
สวยนะ
สวย
อืม นี่แสง
ที่เราเซตอยู่นี้ก็ยังฉากเดิมๆของที่เขาถ่ายละครนะรักแรก
ค่ะ
อืม
พบมีสมุดบัญชีอยู่นี่เลย
ใช่ใช่
อืมครับ
สมุดบัญชีไดอารี่อยู่นี่ ชุดเจชุดคุณฟิล์มนี่ก็มาจากกองละคร
อืม
ชุดนี้ก็กินข้าวเซตอย่างเงี้ย
อันนี้เขาก็เลยทิ้งรูปไปให้เลย
เขาก็ทิ้งไว้ให้เราตามรอยละคร
<laughs>
แม่ยังมีรูปกรอบรูปคุณเพียรอยู่เลย
เป็น
อ่ะ อันนี้ซะเยอะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
มา
ปรุงไว้
หนึ่ง
ใช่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 
สองสาม
<laughs> ฉากเซตเป็นห้องน้ำ
ขังข้างนู้นขังข้างนี้
สวยงามรูปนะหนึ่งสอง
อืม
เอาหนึ่งสอง
เอ็นซบได้นะ
เออ
อันนี้ก็เดิมๆบันไดเดิมๆคือเจ้าของบ้านเดิมเนี่ย มีลูกสาว8 คน
ค่ะ
บ้านเขามี8
อ๋อสวย
เขามี8 ห้องนอน มาวางแบบเดิมๆ ช่องกระจกช่องนี้ก็คือช่องที่
เฟอร์นิเจอร์นี่เอาไอ้เฟอร์นิเจอร์ของแกเข้าไปใส่ในบ้าน
เดี๋ยวนะ
ใช่ นี่ก็จะเป็นช่องที่คุณพีคโผล่ไปเจอ
อ่า
อ๋อที่ว่าถ่าย
ภาพนิ่งคุณย่านั่งกับหลาน
ถูกต้องฉันรอเธอ
เออฉันรอเธอ
ขายเจ๊หน่อยสิ
นี่ไงนี่เตรียมพร้อม
เป็นไงพี่ต๋องดีใจไหมที่ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชม
ก็
อ่ะล็อกเนี่ย
ทึ่งทึ่งครับ
ฮะ
นี่เวลามันล็อกนะ
ทึ่งเพราะว่าสามารถ
แต่อันนี้เฉยๆ
รักษารูปแบบรูปทรงไว้ แบบเดิมๆเกือบ 100%
แค่นั้น มันก็จะกลายเป็นก็
อืมผมว่ามากกว่า 100%ด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าตอนที่ผมเห็นอยู่ในภาพเก่าที่พี่เขาดูน่ะ
อ่า
เป็นบ้านเก่าแล้วอะที่ไม่มีอะไรแล้วเริ่มที่เขาจะปล่อยล้างแล้ว
อย่างกระจกสีเนี่ย
อ๋อ บันไดขึ้นทางนี้ได้แค่เหรอคะอ๋อเป็นหลัง
แล้วบริษัทไหนเป็นคนมาสร้าง
ช่างคนโบราณไหมครับ
บ้าน
เหรอคะ
ช่างคนโบราณ
โอ้ช่างเก่งมากเลย
เก่งนะเขาต้องจดชิ้นมาเลยนะ
ใช่ต้องไม่ถอด
กระจกสีเป็นของเก่าไหมครับ
น่ะเขาต้องจด
สี
กระจกสี
กระจกสีของเดิมเลยเพราะว่าอันนี้เป็นลายเขาเรียกว่าลาย
โอ้นี่ต้อง เวลาขนเนี่ยต้องระวังมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่ากระจกสีเนี่ย
อันนี้ลายส้มเรียกลายส้ม
เขาเรียกว่า
สีชมพูนี่ไม่มีแล้วนะหาไม่ได้
ได้รับอิทธิพลมาจาก
ห้องน้ำคุณ
ฝรั่ง
ฝรั่งเศส
เพียบ
ไหน
ใช่ไหมไม่รู้นะเรา
หลาน
ก็จะถ่ายพี่ไง
ตรงนี้คือห้องคุณพีทใช่ไหมฮะ
เอางง
คุณเพียรอยู่ห้องโน้น
โอ้ นี่คือห้องคุณพีท
อ๋อหนูจะหาพี่
เออวันลืมโอ้เวรกรรม
นี่คือห้องคุณพี
เป็นแม่มณีคน
ห้องคุณเพียรห้องเจมส์จิห้องแต้ว
อ๋อ
อืม มีห้องนอนใหญ่
ฉากละครแต่งงานก็จะใช้ห้องเนี่ย
อ๋อค่ะ
ห้องคุณเพียรตอนหนีออกไปข้างนอก
อันนี้ได้เปิดรับแขกหรือว่าอยู่เองบ้างไหมคะ
ได้ครับได้รับแขกก็ต้องแต่หลังนี้จะเหมาทั้งหลัง
อ๋อทั้งหลังเท่าไหร่หมื่น
อ๋อ
75,000 เอ้ย 7,500 โทษที 7,500
7,500ก็ไม่แพง 7,500ถือว่าไม่แพง
ครับ
เอานั่ง
เพราะมันได้หลายห้องนะเนาะ
นั่งเก้าอี้ได้ไหม
ได
อ๋อนึกว่าปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดอันนี้ได้
้
ครับ
นั่งเก้าอี้ได้
โอ้ยอย่าไปนั่ง
มีแอร์ทุกห้องครับ
เดี๋ยวค่ะ
ทรงโบราณ
โอ้โหเก้าอี้แบบเพรียวมากเลยอ่ะ
นั่งได้ครับพี่
ตายหักพอดี
นั่ง
เก้าอี้เพรียวมาก
เตียงนอน
นี่ไงพี่นะนี่ไงนี่ไง
ขออนุญาตสอบถามฮะเฮียชื่อเต็มๆชื่อว่าอะไร
สัญญาครับ
เฮียสัญญา
ครับ
คุณแป้ง
นามสกุล
วรัญยู
วรัญยูชื่อเล่นฮะ
สัน
เดี๋ยวจะหยิบ
เฮียซันเราเรียกกันเฮียซันสั้นๆดีกว่าเฮียถ้าเกิดมีคนจะติดต่อมาในเรื่องการถ่ายทำอย่างนี้
ครับ ก็ติดต่อผมได้เลยครับ
ก็ เฮียซันเนาะ
ครับ
แล้วสมมติว่าทั้งอาณาบริเวณเนี้ยต่อวันเท่าไหร่เฮีย
ถ่ายได้ทุกหลังเลยนะต่อวันก็เหรียญ50,000
ครับ 50,000 ต่อวัน
ครับ ต่อวัน
ทั้งหมดมีกี่หลังครับ
สี่หลัง
สี่หลังเป็นแบบโบราณทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่สี่หลังนี่ได้หมด
เลือกสีก่อน
ครับผมแล้วอย่างกรณีที่ว่าเราต้องการเพียงแค่หลังเดียว ก็อีกราคา
ก็อีกราคาหนึ่งแต่ปกติมันเรทเดียวอะเพราะมันใช้พื้นที่เราหมด
เรทเดียวหมด
เหนียวถ่าย
โอ้ใช่ใช่
อะไรไม่ได้เลย
เออไม่ถ่ายแล้ว
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยว
มันจะเดินไปเดินมาเนี่ย
เดี๋ยวให้แกถ่ายเดี๋ยวไป
อืม จะมีเบอร์ติดต่อไหมเฮียโทษ
0818336912ครับ
ครับผมนี่นะฮะเป็นเบอร์ติดต่อโดยตรงโดยที่เราไม่ต้องไปผ่านอะไรเลย
อืม
ครับ
มาคุยกันกับนี่คือราคาตรงนี้
อืม
โอเค
ต้องโชว์ชุดพี่นะ option เต็ม
นี่ผมยกมาจากฝั่งธนนี่
อ๋อ
บ้านเดิม
อ๋อบ้านหลังนี้มาจาก
ครับ เจริญรัตน์
เจริญรัตน์
อ๋อคือเอาทรงมาเลย
มีเจ้าของ เอายกมาทั้งหลังเลยถอดไปชิ้น
เขาเรียกว่าชะลอ
โอ้เขา
ถอดเป็นชิ้นๆ
บ้าน
นี่
มาเลยถอดเป็นชิ้น
ศัพท์ภาษาอังกฤษจำไม่ได้
เออ
ภาษาไทยใช้คำว่าชะลอ
ๆศัพท์ภาษาอังกฤษ
แล้วช่างต้องเก่งด้วยนะคะเพราะบางคนรื้อมามัน
เป็นเจ้าของใช่ไหมฮะคนนี้
นี่เจ้าของบ้าน
ไม่ได้อย่างเดิมไง
เจ้าของบ้าน
คุณป้าสิริรัตน์ดำรงสุนันท์
โอ้
อายุเท่าไหร่แล้วเขาป่านนี้ยังอยู่
เป็น
คุณป้าเสียไปแล้วหละ80 กว่าคุณป้าไป อยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎในช่วงสุดท้ายของชีวิต
แต่เขาไม่มีลูกอ๋อ
แล้วก็เลยบริจาคไม่มีลูกหลานบริจาคให้โรงพยาบาลพระมงกุฎเพื่อรอสิบ
อืม
อ๋อ
ท่านบอกว่าถ้าไม่เอาให้ขายท่านจะเอาเงิน
อ๋อ
โรงพยาบาลก็เลยขายออกมา
อืม
อ๋อ
ขายแยกที่กับบ้านผมก็เอาบ้านอีกคนก็เอาที่
อื
อ๋อ
ม เพราะเราไม่ที่ลง
อันนี้เป็นไม้สักทั้งหลังไม้สักทองทั้งหลัง
โอ้
เออหนูยังว่าอยู่เพราะว่ามัน
สวยครับ
ผมก็เลยไม่ทำสีเอาสีเดิม
อันนี้ละหนัก
อืม
สีไม่สักเลย
นี่ยกมาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยกว่าบาท
นั่นแหละเพราะ
กว่าหลังนั้นเนาะ
อัน
100% เลย
นี้จะทันสมัยกว่า
อืม
แต่นี่ก็สร้างทีหลังนะอันนี้สร้างประมาณ2480 รอเจ็ด
อือหือ
รอเจ็ดแล้ว
อืม
แล้วก็เพราะว่าความเรียบง่ายลวดลายต่างๆไม่มีเหมือนหลังนู้น
อ่าอันนี้ก็จะมีลูกเล่น
หลังนู้นจะรหก อิทธิพลรห้ารหกเยอะ
อืม
หลังนี้จะอิทธิพลสถาปัตยกรรมคณะราษฎรที่ว่าความเรียบง่าย
อืม เอาเรียบง่าย
ประหยัด
เออ
จะทรงเมื่อทรงบ้านจะออกจะเหมือนทาง
เศรษฐกิจ
ว่าบ้านเช่ามา
เหนือ
เลขาคณิตเขาเรียกทรงเลขาคณิตความเรียบง่าย
มากกว่า อืมจะออกเหมือนบ้านทางเหนือพวกบ้านผู้ว่าสมัยก่อน
เดี๋ยวมันไม่เก็ต มันไม่ได้เอาข้างหลังแต่มาเอาหน้าเราอ่ะอยู่ในกระจก
ในกระจก
ใช่ป่ะ
คุณพีทก็
อื
ก็มานั่งซ้ายขว
ม
มานั่งคุยก็มาดีใจและ
า
อ่าฮะนามสกุล
พระราชทานนามสกุลก็มาบอกเรื่องทุนเรื่อง
อืม
อ่าฮะ
อะไร
พูดถึงเราก็ภูมิใจในส่วนหนึ่งที่เราได้อยู่ในละครเนาะ
เฟอร์นิเจอร์พวกก็ของเก่า
<laughs> เพราะมันเป็นบ้านของเราไงเราก็จะภูมิใจ
พวกกองละครเขาจะเปรียบเทียบเรา เจ้าของบ้านก็เหมือนตัวละครคนหนึ่งอะ
อ่า
ใช่ครับใช่เพราะ
เราคือตัวละครคนหนึ่งเราก็คือมีหน้าที่
อ่า อืมฮึ
มีบทบาทหน้าที่อะไรของเราอย่างหนึ่ง
ใช่
มันก็จะเป็นความภูมิใจของเรานั่นแหละฮะที่เราได้
ครับ
อย่างหนังเขาได้ prop ไว้ให้อ่ะ
อนุรักษ์ไว้ให้เขา
ครับครับ
อืม
เขาไม่ต้องไปจัดพ็อปเยอะเลย
เพราะใช่เพราะบางกองเขาต้องไปหาเฟอร์นิเจอร์
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
มี prop ให้เรียบร้อย
เอาว่าแล้วก็นั่ง
ข้างบนนี้จะเป็นที่
<laughs> สวยเลยใช่ไหมคะ
ข้างบนนี้จะเป็นฉากห้องนอนจะเป็นฉากที่
ก็คือเขาก็มาเซ็ต
แบบไม่มองกล้อง
คุณหญิงย่าสั่งงานบ่าวเบอร์อะไรอยู่แถวนี้หมด พี่ก็เป็นดารารับเชิญด้วย
อ่า
เออเออเออหาเอ็กต้ายากต่างจังหวัดด้วยไง ใต้ใครก็ใส่
ดีออกตอนมา
หลังนี้จากที่ไหนแล้วฮะ
อย่าพึ่งเลยพี่ค่ะ
จากเจริญนครซอย27
โอ้
โทษพี่แรง
นี่มีประวัติทุก
หลังนี้
พี่ตลอดเลยอ่ะ
เพราะว่ามันใส่ยากไงเนื่องจาก
เขาขายมาสองหลัง
ใช่มันต้องโก้
ว่ามัน
เขาขายมาสองหลังหลังแรกหลังเจ้าของบ้านอยู่
คือ
คือรองเท้าทรงนี้มันหายาก
ริมน้ำ
อืม
ที่เป็นบ้านสองชั้นริมน้
อือหือ
แล้วไปเจอที่ประตูน้ำ
ำแล้วนี่เป็น
เมื่อก่อนหนูก็มีคู่หนึ่งนะ
ส่วนที่ลูกหลานเขาอยู่
เนี่ยพี่ไปเจอมาจากประตูน้ำ
จะเป็น สีดำ
ในลักๆผมก็เป็นฉากเรือนบ่าว
ครับ
ชั้นล่างเป็นเรือนบ่าว
อืม แต่ละหลังนี่ก็คือได้ลงละคร on air มาหลายเรื่องแล้วมั้งเนี่ย
ครับครับ
ตัวนี้ของ
คือคุณหลวง
นี่ ได้จากเทพาเลย
เจริญนคร 27 ซอยเศวตฉัตรนี่บ้านเดิมครับมันจะ
หลังนี้เขารื้อสร้างไอคอนสยามครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
หนูนี่แสดงว่าพี่ก็ไปหา
หลังนี้ก็รื้อ
เวลาเขาขายเนี่ย
มา
นี่คือบ้านเดิมเดิม
หลายสิบปีแล้วเนาะ
เขาประมูลใช่ไหม
ไม่เขาประกาศขาย
ใครชะลอไปแล้วหนึ่งหลังตรงไหนสักอย่าง
เลยครับ
ใช่
ไม่ขายอ่ะ
หนูชอบเล็กๆกันทัด